สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคนมาพบกับบัวนะคะจากช่องบัวปฏิวรรตน์ค่ะปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังนะคะร่ำรวยเฮงเงปังปังกันทุกคนเลยค่ะแต่คลิปนี้นะคะบัวจะพาทุกคนมาทํากิจกรรมต้อนรับปีใหม่ค่ะปีใหม่แล้วเราต้องหาอะไรใหม่ๆนะคะให้กับชีวิตนะคะก็วันนี้บัวจะพาลูกสาวของบัวนะคะน้องอันนามาเจนนาะ <ๆ S 1> หูนะคะเ <ๆ S 1> พราะนางอยากได้ตางหูสวยๆนะตัวเป็นสาวแล้ว แล้วก็ลูกชายก็อยากตัดผมนะคะต้อนรับปีใหม่ค่ะมีสิ่งใหม่เข้ามาในชีวิตก่ะทุกคนเราไปชมบรรยากาศนะคะเจาะหูเด็กน้อยนะคะแล้วก็ตัดผมเด็กผู้ชายที่ประเทศเซเรนกันค่ะว่าจะเป็นยังไงตามกันไปเลยค่ะ Det är det är short. Vi ska pricka med penna pennan, sen... Oh, okay. Nej, inga Nej, Det är bara pangång. <laughs> det, no, det går fort. Mm. Det det mm. Hon har gammal här. Samma. Oh, ja. Man får inte göra på samma. En millimeter kan göra... Det okay. det mil inte exakt samma. Okay. Yeah, man, man gör inte på samma. Okay. Okay. Så so, jag kan flytta den en millimeter bara. เก่งจังตัวอย่างเปน h a r อ๋อมาปินอนะโอเค hair of สูนหนาเตอร์ h a i เอลเลน ได้รู้อมด้วยถ้าถ้าไม่ร้องไห้ได้รู้อมก็อยากสวยไม่ใช่เหรออันยิ้มหน่อยค่ะจะได้เสร็จแต่งหนสวยแล้วอะกอดอกอ่าอย่านิ่ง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 หรอก ไม่เจ็บเลยอ่ะเอ็น4ตีอุ้ยบาฟินได้ต่างหูเลยเอออันดัสอันดับสอันดัสห้ามแตะสัญญาแม่แล้วว่าห้ามจับถ้าจับเปื่อยฮะบาร์ฟินเนาะบาร์ฟินเนะอ่ เออฟูติว้าวอินเ่อร์เยนะอินเตอร์ห้ามจับห้ามจับนะไรลูกอมนี่เชียร์รวมนี่เอ๋สวยไหมได้ดอกไม้ชมพูด้วยทางยังทางยังหลังจากเจาะหูน้องอนาเสร็จแล้วนะคะเราก็มานั่งรอน้องอเล็กซ์ต่อค่ะน้องชายของน้องอนานะคะลูกชายคนเล็กของบัวนั่นเองค่ะ ก็หัวแก้วหัวแหวนนะคะก็อนานทีอยากหลอนนะต้อนรับปีใหม่ทรงที่เขาชอบก็นีไม่พ้นจากทรงมหาไทยนะคะชาตินิยมจริงๆเลยค่ะมัอยู่ต่างแดนก็ยังรักทรงผมของหนุ่มไทยอยู่เลยค่ะน,นี่ Era nunca lo que siento por ti, Bebí aunque sin tu ausencia. Sí, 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 sí. Y yeah. ya, yeah. son errores de la vida de enamorarme de alguien con la que sufrí y a otro hombre le servía. Porque no sé si fueron los besos, pero sé que algo pasó. Equivocado, yeah. ay que pecado. Me enamore de la luna. Siendo sin, sabiendo que no estaremos juntos. Ya, yeah. baby, no está ni una. digo en mi corazón, porque en la vida yo no puedo mi amor. Más. baby อนนี้นะคะภารกิจคุณแม่มือใหม่สําหรับบัวนะคะได้ทําในรมิรของขวัญปีใหม่ให้กับลูกสาวและลูกชายนะคะได้สวยได้หล่อสมดังใจแล้วนะคะก็ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะแล้วก็ส่งท้ายด้วยคําอวยพรดีๆให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะขอบคุณสาหรับกําลังใจที่ผ่านมาในการรับชมคลิปแล้วก็เป็นกําลังใจให้กันเรื่อยๆมาค่ะขอทุกคนมีความสุขนะคะเป็นปีแห่งความสุขสมหวังร่ำรวยประสบความสําเร็จในทุกๆเรื่องที่ปรารถนานะคะ Bye -bye. We were riding high. Do you remember? No one will deny. We were invincible, heading for the sky. Before we started falling. We were torn apart, and then slowly come to a halt, and we stumbled down. A